สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะว่ามาจากบริษัทอะไรแล้วก็รับผิดชอบงานส่วนไหนอยู่ค่ะเชิญค่ะ
ครับ อ่า ผมอ่าชื่อนพงศ์ธีรานุวัฒน์นะครับอ่ามาจากอ่านครปฐมอำเภอสามพราน อ่าทำงานอยู่ที่บริษัทสามพรานสลอเทอร์เฮาส์ซึ่งเป็นโรงฆ่าสุกรและก็ตัดแต่งเนื้อนะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวผมก็คือมีตำแหน่งกรรมการผู้จัดการก็ดูแลทั่วๆไปนะครับ
ค่ะแล้วก็อบรมวันนี้แล้วนะคะคิดว่ามีอะไรที่จะไปปรับใช้กับสถานประกอบการของเราได้บ้างคะ
ครับ ก็มีประโยชน์เยอะมากใช้คำว่าเยอะมากนะครับสิ่งแรกที่จะนำไปใช้ก็คืออ่าทางด้านวิชาการที่อาจารย์เขามอบ และให้ความรู้แก่พวกกับผู้อบรมทั้งหลายนะครับและอย่างที่สองที่ได้รับก็คือจากประสบการณ์เพื่อนๆที่เข้าอบรมด้วยกันซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับอองค์กรของเราได้ครับ
ค่ะถ้างั้นช่วยกล่าวเชิญชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาอบรมในคอร์สนี้ให้มาร่วมอบรมสิคะ
ครับก็อยากเชิญชวน ผู้ที่ มีระบบความเย็นใช้ระบบความเย็นแล้วก็ใช้แอมโมเนียเป็นหลักนะครับ ก็ คือเรา ทำงานมันก็ต้องมีปัญหาแล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆก็ซึ่งจะหาได้จากหน่วยงานที่เขาจัดอบรมนะครับถ้าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้เราไปประยุกต์ใช้กับ ในองค์กรทำให้ประสิทธิภาพมันเพิ่มมากขึ้นก็ขอเชิญชวนทุกท่านแล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ